สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านโคตรถูกนะครับ วันนี้จะพามาดูเลขขันน้ำมนต์นะครับ ตาทองนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนวันหวยออกนะครับ ผมก็จะพามาทุก ทุกวีคนะครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ วันเสาร์นะครับหวยออกวันอังคารนะครับ วันที่ 1 โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่าว่าเลขขันน้ำมนต์นะครับและจะเป็นเลขอะไรแล้วก็ข้างในเนี่ยจะ มีอะไรให้ลุ้นให้เสี่ยงโชคกันบ้างนะครับ โอเคไปลุย ตรงนี้ก็มีคนล้วง นี่นะครับ ขอเลขกันได้
ตรงนี้
นี่ครับ ตรงนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ เห็นเป็นเลขอะไรก็ดูกันนะครับ
เจ็ดเลยเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเห็นเนี่ย
ตรงนี้4ป่ะ
เจ็ด
7อ่ะ
เจ็ดเนี่ยมองผ่านๆเนี่ยเจ็ดมาอย่างนี้เลยอะ เจ็ด
นี่เหมือนเป็น8
เห็นตัวเดียวเนี่ยแหละเจ็ดเนี่ย
นี่เป็น1
อ๋อไม่ได้ใส่เลย
โอเคครับ ก็ดูตามนี้นะครับ ใครเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกหน่อย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ส่วนใหญ่แล้วคนมาขอโชคขอลาภนะครับ ก็จะมาบนขอพระเงินพระทองนะครับ เงินพระทองที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะบนกันก็จะเป็นพวก ไข่นะครับ เป็นพวกไก่ปั้นอะไรแบบนี้ฮะ แล้วก็จะเอาแบงค์20นะครับ ไปวางไว้ตรงนี้ ก็เอาหางเลขมาแทงหวยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อครับ ตามผมมาเลย